ขณะเดียวกันในวันนี้เมื่อเวลา 17 นาฬิกาที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีได้มีการประหารชีวิตนายสุชาติท้าวคำหลงอายุ 50 ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นักโทษเด็ดขาดชายคดีครอบครองยาบ้า 45,000 เม็ดถูกจับเมื่อปี 2539 จากการล่อซื้อของตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครโดยศาลฎีกาพิพากษายืนให้ประหารชีวิตตามศาลชั้นต้นและอุทธรณ์และก่อนหน้านี้เรือนจำกลางบางขวางก็ได้ประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดคดียาเสพติดไปแล้ว 6 คนในรอบปีนี้นะครับและ
18 เมษายน วันนี้ที่เรือนจำบางขวางมีนักโทษประหาร 5 คนรอเวลาตั้งแต่เช้า ในจำนวนนี้ 4 คนเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด และอีก1คนคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่น นักโทษชายลียวนกวง นักโทษชายบุญเกิดจิตปราณี และนักโทษชายชูชินก้วย ถูกจับกุมคดีความผิดฐานมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2536 ศาลชั้นต้นพิพากษาตัดสินประหารชีวิต และแม้ว่าจะต่อสู้คดีทั้งในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นความผิดไปได้ นักโทษชายวิเชียรแสนมหายักษ์ชาวจังหวัดสุโขทัยมีความผิดฐานนำยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย และเจ้าหน้าที่ปปส.จับกลุ่มได้ที่บริเวณใกล้กับสะพานพรมแดนไทยอำเภอแม่สาย เจ้าหน้าที่พบยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดแม้เบื้องต้นจะให้การปฏิเสธและสู้คดีมาแล้วถึง3ศาลด้วยกัน แต่วันนี้นักโทษชายวิเชียรคงต้องก้มหน้ารับกรรมเข้าสู่แดนประหาร ทันทีที่ได้ยินเสียงไขกุญแจประตูแดนหนึ่งดังขึ้น สัญชาตญาณของนักโทษทั้งหมดกว่า 200 ชีวิตในห้องขัง รู้ทันทีว่าถึงเวลาของทั้ง 5 คนแล้ว ผู้คุมรับตัวนักโทษชายทั้ง 5 คนออกมาจากแดนหนึ่งเพื่อให้ทำสิ่งสุดท้ายก่อนประหาร เขียนจดหมาย เขียนพินัยกรรม และพิมพ์ลายนิ้วมือ รับฟังการอ่านฎีกา รับประทานอาหารมื้อสุดท้าย และฟังธรรม
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้เป็นไป บัดนี้ได้ถึงเวลาที่เธอจะต้องชดใช้กรรมนี้แล้ว
ไม่ไป ไม่เอา ไม่ไป ไม่เอา
ทุกคนเมื่อเข้าสู่แดนประหาร เจ้าหน้าที่จะนำผ้าขาวมาผูกตา ก่อนจะนำร่างไปตรึงกับหลักประหาร ให้ระดับหัวใจตรงกับจุดดำบนม่าน และมีกระสอบกั้นด้านหลังอีกชั้นหนึ่ง
พร้อม
เมื่อเสร็จสิ้นการประหารศพทั้งหมดจะถูกนำไปเก็บไว้ในห้องที่มีม่านกั้นซึ่งอยู่ด้านหลังตามกฎของกรมราชทัณฑ์ศพจะต้องอยู่ที่นี่ 24 ชั่วโมงก่อนที่ญาติจะรับศพไปได้ หลังสิ้นเสียงปืน บรรยากาศบริเวณแดนประหารแห่งนี้น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง แต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น ผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษ และนี่คือตัวอย่างของบทลงโทษสำหรับผู้ที่ร่วมขบวนการค้ายาเสพติด เพราะหากยังไม่เลิกและหันหลังให้กับพฤติกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้ ชีวิตอันใกล้ที่รออยู่เบื้องหน้า ก็คือหลักประหารดินแดนแห่งความตาย เช่นเดียวกันกับนักโทษชายทั้งหมดที่อำลาโลกไปแล้ว